สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าพี่น้อง มาจ้ามามา มากินต้มก๋วยจั๊บกับแม่เพ็ญจ้า ต้มก๋วยจั๊บใส่หมูยอจ้า แล้วก็หมูเด้งทั้งเด้งทั้งบ่เด้ง แล้วก็ตีนไก่นำจ้า แล้วก็ผักเฮาก็มีผักสลัด แล้วก็ผักสะระแหน่หรือว่าผักเสริมเฮาจ้า แล้วก็มีกะปินำเห็นบ่ มาเด้อจ้า มาเด้อ มาเด้อ มากินกับแม่เพ็ญเด้อจ้า ฝากกดติดตามช่องแม่เพ็ญพากินเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อจ้า มาพี่น้องมา เอามาลงมือกินกันเลยจ้า แซ่บๆ ปรุงมาเรียบร้อยแล้วจ้า ใส่พริก โอ้ย ใส่น้ำปลา จนเส้นจนอืดมาตอนนี้ ทำให้แล้วนานแล้ว เห็นบ่ เห็นบ่ มันเป็นก๋วยจั๊บเส้นเล็ก อืดหมดละ น้ำหาย แต่กระแซ่บคือเก่า ต้มเองจ้า ต้มเองกินเอง มาเด้อ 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 แซ่บๆ มากินกับแม่เพ็ญนะจ้า เห็นบ่ เห็นบ่ เห็นบ่จ้า เห็นบ่ มามามา กินกันเลย แซ่บจ้ะ ผักชี ไม่ค่อยต้องใส่ถ่านหมดพี่น้อง เสียงสดเลยไม่ต้องใส่ไม้เลย มาเด้อจ้า มาเด้อ มาเด้อ มากินกับแม่เพ็ญเด้อจ้า เห็นบ่เนี่ย อืม พี่เบสลืมกระดาษทิชชู่ หลังบ้าน อืม แล้ว หมูสับ มีทั้งเด้งทั้งบ่เด้ง พี่เบสเห็นกระดาษทิชชู่เปล่าอยู่ไหนไม่รู้พี่เบส น่าจะอยู่หน้าบ้านมั้งพี่เบส เห็นบ่จ้าเห็นบ่ ครับ ต้มแล้ว ตากผ้ากว่าจะได้กิน ต้มน้ำขายพี่น้อง ต้มน้ำอันชาเขียว นมเย็นลำไย น้ำโอเลี้ยง น้ำเก๊กฮวย ไปขายจ้ะ แม่เพ็ญไปขายลูกชิ้นทอดเด้อพี่น้องอยู่หน้าหมู่บ้าน ได้อันสองเดือนแล้วจ้ะ เลยบ่มีเวลามาเฮ็ดคลิป บ่มีเวลาเฮ็ดคลิป กินให้เบิ่ง
มันก่อน
อืมครับ ใส่ตีนไก่แล้วพี่น้อง อืม ดูเลย ใช้มือเลยกินผู้เดียวบ่เป็นหยัง เปื่อยดีครับ อืมแซ่บจ้ะแซ่บ หมูยอ ยี่ห้ออะไรครับ อืม ครับ กินหมดแล้วพี่น้องไว้กินหลังไม่ต่อ นั้นคลิปนี้ก็ซ้ำนี้ก็นะจ้าฝากกดติดตามช่องแม่เพ็ญพากินนะจ้าฝากกดไลค์กดแชร์นะจ้า ขอบคุณค่ะ บายจ้า กินหลังไม่ต่อพี่น้อง